ยงนี้ที่ดัง พี่จ๋าจงฟังเสียงเรียม
คือตอนนี้เรื่องข่าวอุทกภัยทางใต้นี่เราทุกคนก็ยังคงตามกันอยู่ด้วยความเป็นห่วงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ยังน่าเป็นห่วงมาก
แล้วการช่วยเหลือเนี่ยก็หลั่งไหลไปจากทั่วประเทศเลย ทั้งเงินบริจาคทั้งของจำเป็น แต่ว่า
ๆ แต่มีอีกมุมหนึ่ง
ใช่ครับมีอีกมุมหนึ่งเลย มันชวนให้มองภาพการช่วยเหลือในมุมที่เอ่อต่างออกไปมาก ๆ เป็นเรื่องราวจากกาญจนบุรีครับ
อยู่ห่างจากพื้นที่น้ำท่วมเยอะเลยนะคะ
ใช่ห่างเป็นร้อยๆกิโลเมตรเลย แต่พวกเขากำลังสร้างสะพานเชื่อมน้ำใจที่ไม่ได้ทำจากคอนกรีตนะ แต่ทำจากเสียงเพลง
เป็นการเกริ่นที่เห็นภาพมากเลยค่ะ เพราะเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ย มันว่าด้วยพลังของความคิดสร้างสรรค์จริงๆ
ครับผม
เชิงข่าวสังคมมนุษยธรรมที่เราได้มานะคะ มันเจาะไปที่กิจกรรมหนึ่งของโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ ที่กำลังจะเปลี่ยนสนามหญ้าธรรมดาธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นศูนย์กลางแห่งการให้เลย มันเลยตั้งคำถามที่น่าสนใจว่าในยามวิกฤตเนี่ยเราจะใช้อย่างอื่นนอกจากเงิน เพื่อเยียวยาแล้วก็ช่วยเหลือกันได้ยังไง
ใช่เลยครับ คือมันไม่ใช่แค่การจัดงานเพื่อรับบริจาคแล้วก็จบไป แต่มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังทางความคิดที่น่าสนใจมากๆ งั้นเรามาเริ่มเจาะกันเลยดีกว่า กิจกรรมที่ว่านี้มันคืออะไร จัดที่ไหน ยังไงครับ
ค่ะ กิจกรรมนี้ชื่อว่า KN MiniConcert กาญจนาธารน้ำใจบรรเทาอุทกภัยภาคใต้
ชัดเจนเลยนะ ชื่อ
ชื่อชัดเจนมากค่ะ กาญจนาธารน้ำใจคือการรวมธารน้ำใจของคนเมืองกาญส่งไปช่วยคนใต้ งานนี้จะจัดขึ้นในค่ำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังจะมาถึงนี้
ครับ
ที่สนามหญ้าเทียมของโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์เลยค่ะ
โอเค ซึ่งเราก็อาจจะเคยเห็นกันมาบ้าง ดูจะให้ความสำคัญกับแนวคิดเบื้องหลังมาก ๆ เลย
ใช่ค่ะ
บอกว่ามันเป็นมากกว่าคอนเสิร์ตทั่วไป มันมีอะไรที่พิเศษกว่านั้นเหรอครับ
ประเด็นนี้คือหัวใจของเรื่องเลยค่ะ เขาใช้คำที่ทรงพลังมากนะ เขาบอกว่างานนี้คือความพยายามที่จะเปลี่ยนพื้นที่ธรรมดา ให้กลายเป็นพื้นที่แห่งความหวัง
พื้นที่แห่งความหวัง
ค่ะ ซึ่งคำนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มันสะท้อนวิสัยทัศน์ของผู้อำนวยการโรงเรียนก็คือดรสมพงษ์เตชะรัตนวรกุล ที่มองว่าเป้าหมายที่แท้จริงมันมันใหญ่กว่าแค่ตัวเลขเงินบริจาค
ผมชอบคำนี้นะ พื้นที่แห่งความหวัง แต่ในทางปฏิบัติมันหมายความว่ายังไงครับ การเปลี่ยนสนามหญ้าให้เป็นความหวังเนี่ย มันทำยังไง
อธิบายว่าความตั้งใจคือการสร้างพื้นที่ให้เยาวชนได้ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ลงมือทำไปพร้อมๆกันค่ะ คือแทนที่จะสอนในห้องเรียนเฉยๆว่าเราควรช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะ ท่านก็สร้างสถานการณ์จริงขึ้นมาเลย ให้คอนเสิร์ตเนี้ยเป็นเหมือนห้องเรียนขนาดใหญ่
ห้องเรียนเลย
ใช่ค่ะ เป็นห้องเรียนที่สอนเรื่องความรับผิดชอบต่อสังคม การเห็นอกเห็นใจกัน การทำงานร่วมกัน คือเด็กๆที่มีส่วนร่วมเนี่ย ไม่ว่าจะเล่นดนตรีจัดการหลังเวที หรือแม้แต่มาเป็นผู้ชมเฉยๆเนี่ย ก็กำลังเรียนรู้บทเรียนที่สำคัญกว่าในตำราเรียนอยู่
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือมันไม่ใช่แค่การระดมทุน แต่เป็นการปลูกฝังอะไรบางอย่าง ลงไปในตัวเด็กๆด้วย
ถูกต้องค่ะ
เหมือนกับว่าผลลัพธ์ที่แท้จริงของงานนี้ อาจจะไม่ได้วัดกันที่ยอดเงินบริจาคอย่างเดียว แต่ต้องวัดกันที่ผลกระทบที่เกิดขึ้นในใจของนักเรียนที่เข้าร่วม อะไรแบบนั้น
ใช่เลยค่ะ มันคือการลงทุนในระยะยาว กับสิ่งที่เราเรียกว่าจิตสำนึกสาธารณะ
ครับ
ทำให้ความเดือดร้อนของคนอื่นที่อยู่ไกลออกไปเนี่ย ไม่ใช่แค่ข่าวที่เห็นในทีวี แต่เป็นเรื่องที่เราสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือได้จริงๆยังพูดถึงประโยคที่สะท้อนเจตนารมณ์ของงานได้ดีมากด้วยนะคะ
อืม
คือพลังของศิลปะและหัวใจของผู้คน ซึ่งมันบอกว่างานนี้ขับเคลื่อนด้วยสองสิ่งนี้เท่าๆกันเลย
น่าสนใจมากครับ การเปลี่ยนอีเวนต์ให้กลายเป็นการเรียนรู้แบบนี้ แล้วพอพูดถึงพลังของคนรุ่นใหม่ ก็ดูจะโฟกัสไปที่คนคนหนึ่งเป็นพิเศษเลยนะ
ใช่ค่ะ
เหมือนกับว่าเธอเป็นตัวแทนของพลังที่ว่านี้เลย
ใช่ และนี่คือจุดที่ทำให้เรื่องราวนี้มันมีมิติของความเป็นมนุษย์ที่จับต้องได้มากๆ
ครับ ผมกำลังพูดถึงศิลปินเยาวชนที่ชื่อต้นข้าวสุปรียา ไม่ได้แค่บอกว่าเธอเป็นนักร้องรับเชิญนะ แต่ใช้คำที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่เลย บอกว่าเธอเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของพลังเสียง และพลังใจของคนรุ่นใหม่ การใช้คำว่าสัญลักษณ์เนี่ยมันมันต้องมีความหมายมากกว่าแค่การเป็นนักร้องเก่งๆ คนหนึ่งแน่
แน่นอนค่ะ การเป็นสัญลักษณ์เนี่ย มันหมายความว่าตัวตนและการกระทำของเธอ มันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้นเยอะเลย
ๆ ครับ
บทบาทของต้นข้าวในงานนี้ มันมีอยู่สองสามชั้นเลย ชั้นแรกที่ชัดที่สุดเลยคือ เธอทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงที่มีประสิทธิภาพมาก
กระบอกเสียงหมายถึงช่วยโปรโมทงานเหรอครับ
มากกว่านั้นค่ะคำว่ากระบอกเสียงในที่นี้คือการขยายความรู้สึกร่วม จากเดิมที่อาจจะมีแค่กลุ่มคุณครูหรือนักเรียนในโรงเรียนที่อินกับเรื่องนี้ เสียงของต้นข้าวซึ่งเป็นที่รู้จักและชื่นชอบอยู่แล้วเนี่ย มันช่วยดึงดูดความสนใจจากคนในวงกว้าง ให้หันมามอง และที่สำคัญกว่านั้นคือ ช่วยสร้างแรงศรัทธาให้กับโครงการนี้ว่านี่คืองานที่ตั้งใจทำจริง ๆ นะ มีพลังของคนรุ่นใหม่มาช่วยขับเคลื่อนนะ
มันเป็นแม่เหล็กดึงดูดน้ำใจผู้คน ผมนึกภาพออกเลย พอมีคนที่เราที่เรารู้จักหรือชื่นชม โดยเฉพาะคนที่เป็นเหมือนตัวแทนของยุคสมัย มาเป็นศูนย์กลางเนี่ย มันทำให้เรื่องที่ดูไกลตัวอย่างน้ำท่วมที่ภาคใต้ กลายเป็นเรื่องที่
ใกล้ตัวเรามากขึ้น
ใช่ครับ จับต้องได้ทางความรู้สึกมากขึ้นเลย
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือบทบาทชั้นที่สองของเธอ คือการเป็นสะพานเชื่อมทางอารมณ์ เสียงร้องของเธอทำให้เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเหตุและผลว่า คนเดือดร้อนเราควรช่วย แต่
แต่มันกลายเป็นเรื่องของหัวใจ
ใช่ กลายเป็นเรื่องของหัวใจ น้องคนนี้ที่เรารู้จักยังลุกขึ้นมาทำเพื่อคนอื่นเลย แล้วเราล่ะ
ใช่
มันเปลี่ยนสมการไปเลยค่ะ ก็ระบุชัดเจนว่า การมีส่วนร่วมของเธอเป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ ที่ทำให้คนตัดสินใจมางานนี้
มันคือพลังของความรู้สึกเชื่อมโยงได้สินะครับ
ใช่ใช่ใช่
พอเห็นเด็กคนหนึ่งที่อาจจะเป็นลูกหลานคนเมืองกาญจน์เหมือนกัน ลุกขึ้นมาใช้ความสามารถของตัวเองทำเพื่อส่วนรวม มันก็สร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆ อยากจะลุกขึ้นมาทำด้วย
ประเด็นนี้น่าสนใจมากในเชิงสังคมวิทยาเลยนะคะ มันคือตัวอย่างที่ชัดเจนมากของการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ในระดับชุมชน
อืม
มันไม่ใช่การสั่ง ไม่ใช่การบังคับ แต่เป็นการเชิญชวนด้วยศิลปะและความจริงใจ ซึ่งมักจะได้ผลลัพธ์ที่ทรงพลังกว่าเสมอ พลังเล็กๆ ของเยาวชนคนหนึ่ง
ครับ
เมื่อถูกวางไว้ในจุดที่เหมาะสม มันสามารถสร้างแรงกระเพื่อมที่ยิ่งใหญ่ในสังคมได้จริง ๆ นี่คือบทเรียนที่โรงเรียนกำลังสอนนักเรียนทุกคนผ่านตัวอย่างของต้นข้าวเลยค่ะ
จริงครับ มันทำให้เห็นว่าฮีโร่ไม่จำเป็นต้องมีพลังพิเศษอะไรเลย แค่ใช้สิ่งที่เรามีสิ่งที่เราทำได้ดี มาทำให้เกิดประโยชน์กับส่วนรวม ก็สร้างความเปลี่ยนแปลงได้แล้ว
ใช่เลย
แต่แน่นอนว่างานนี้ไม่ได้มีแค่ต้นข้าวคนเดียวใช่ไหมครับ พูดถึงความหลากหลายบนเวทีไว้ด้วย
ใช่ค่ะ และความหลากหลายตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญที่ตอกย้ำแนวคิดของงานเหมือนกัน
มีทั้งการแสดงดนตรีสากล นาฏศิลป์ไทย มีวงดนตรีชื่อวงคารามาย
ตอนแรกก็สงสัยนะว่าทำไงต้องมีหลากหลายขนาดนี้ทำไมไม่จัดเป็นคอนเสิร์ตเพลงสตริงไปเลยให้มันชัดเจน
คำถามนี้น่าคิดมากครับ และคำตอบมันก็ซ่อนอยู่ในเป้าหมายของงานนั่นเอง
ยังไง
การที่มีการแสดงที่หลากหลาย ตั้งแต่นาฏศิลป์ที่อ่อนช้อย ไปจนถึงดนตรีสากลสมัยใหม่ มันเป็นการส่งสารที่ชัดเจนมากว่า ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้ และทุกศิลปะสามารถเยียวยาได้
หมายความว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของเสียงเพลง แต่เป็นเรื่องของศิลปะในความหมายที่กว้างกว่านั้น
ถูกต้องครับ มันเป็นการประกาศว่า ไม่ว่าคุณจะถนัดการร่ายรำ ถนัดการเล่นดนตรีไทย หรือดนตรีสากล ทุกทักษะทุกความสามารถ สามารถนำมาหลอมรวมเป็นพลังเดียวกัน เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า
เข้าใจแล้ว
มันทลายกำแพงของแนวศิลปะ แล้วก็ทำให้ทุกคนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง เหมือนกันบอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใคร มีความสามารถแบบไหน คุณก็เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือนี้ได้เสมอ แตกต่างกันขนาดนี้ มาอยู่บนเวทีเดียวกันได้เนี่ย มันต้องอาศัยการทำงานร่วมกันหนักมากแน่
แน่นอนค่ะ มันสะท้อนภาพของความร่วมมือในชุมชนเลย ทั้งครูผู้ฝึกสอน นักเรียนหลายชมรม หรืออาจจะรวมถึงผู้ปกครองด้วยซ้ำมันคือภาพจำลองของสังคมในอุดมคติ ที่ทุกคนนำเอาจุดแข็งของตัวเองมาประกอบกัน เพื่อสร้างสิ่งดีๆขึ้นมา นี่คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่า ศิลปะและวัฒนธรรมไม่ใช่แค่เรื่องของความบันเทิง แต่มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการขับเคลื่อนสังคมได้จริง ๆ
สุดยอดเลยครับ พอเราคุยกันมาถึงตรงนี้ ผมว่าภาพมันชัดขึ้นมากเลยนะ จากตอนแรกที่เห็นว่าเป็นแค่มินิคอนเสิร์ตการกุศล ตอนนี้มันกลายเป็นเหมือน โครงการพัฒนาสังคมขนาดเล็ก ที่ใช้ศิลปะเป็นเครื่องมือ
ระหว่างทางของการส่งน้ำใจนั้น พวกเขาก็ได้สร้างสิ่งที่มีคุณค่ามหาศาลขึ้นมาในชุมชนของตัวเองด้วย
สิ่งที่ผมทึ่งที่สุดคือการใช้ความคิดสร้างสรรค์นี่แหละครับ
จริงค่ะ
พวกเขาไม่ได้แค่คิดว่ามีปัญหาน้ำท่วม เราต้องบริจาคเงิน แต่เขาตั้งคำถามที่แตกต่างออกไปว่า เรามีอะไรอยู่ในมือ และจะใช้สิ่งนั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้อย่างไร
อืม
ซึ่งคำตอบของโรงเรียนนี้ก็คือ เรามีเยาวชนที่มีพลัง เรามีศิลปะ เรามีเสียงเพลง งั้นเราก็ใช้สิ่งนี้แหละเป็นเครื่องมือ
ใช่เลยค่ะ และถ้าเรามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นอีกนิด เรื่องนี้มันมีนัยยะสำคัญซ่อนอยู่มากกว่านั้นอีกนะคะ
ครับ
สิ่งที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์กำลังทำเนี่ย มันไม่ใช่แค่การส่งเงินไปช่วยผู้ประสบภัยนะ แต่มันคือการแสดงให้เห็นว่า โรงเรียนสามารถเป็นมากกว่าสถานศึกษาได้
ขยายความหน่อยได้ไหมครับ น่าสนใจมาก
แต่งานนี้มันกำลังทลายกำแพงนั้นลงค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าโรงเรียนสามารถทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของชุมชน
ศูนย์กลางของชุมชน
ใช่ค่ะ เป็นพื้นที่ที่ริเริ่มแล้วก็สร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงบวกให้กับสังคมรอบข้างได้จริง ๆ
เหมือนกับว่าห้องเรียนมันขยายออกมาครอบคลุม ทั้งโรงเรียนทั้งชุมชนเลย
ถูกต้องที่สุดค่ะ มันทำให้การศึกษามีความหมายเชื่อมโยงกับชีวิตจริงของผู้คนมากขึ้น เด็กๆ ได้เห็นว่าสิ่งที่เรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นดนตรีหรือนาฏศิลป์เนี่ย มันสามารถนำไปสร้างประโยชน์ให้คนอื่นได้จริง
อืม
ความรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสิ่งดีๆ ประสบการณ์เหล่านี้แหละค่ะที่จะหล่อหลอมให้พวกเขากลายเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพในอนาคต เป็นคนที่ไม่นิ่งดูดายต่อปัญหาของสังคม
จริงด้วย
ซึ่งนี่อาจจะเป็นโมเดลที่สถาบันการศึกษาอื่นๆ น่าจะลองนำไปปรับใช้ได้เลยนะ
ได้ไกลกว่าที่เราคิดไว้ตอนแรกมากจริง
พลังของเจตนาที่ดีเมื่อรวมกับความคิดสร้างสรรค์และการลงมือทำอย่างจริงจัง ก็มักจะให้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งแบบนี้เสมอค่ะ
ๆ ครับ มันเปลี่ยนจากการให้ที่จับต้องได้แค่ตัวเงิน ไปสู่การให้ที่สร้างการเติบโตทางจิตใจและจิตสำนึก ซึ่งยั่งยืนกว่ามาก
เรื่องราวทั้งหมดของโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ในวันนี้มันมันสร้างแรงบันดาลใจมากจริง ๆ นะ แล้วก็เพื่อเป็นการปิดท้าย อยากจะทิ้งคำถามที่ผุดขึ้นมาในหัวของตลอดการพูดคุยครั้งนี้ ให้ผู้ฟังได้ลองนำในขบคิดกันต่อ
น่าสนใจว่ามาเลย
คือเรื่องนี้มันทำให้ฉุกคิดขึ้นมาว่า ในยามวิกฤตเนี่ย การบริจาคเงินหรือสิ่งของเป็นสิ่งที่ง่ายและตรงไปตรงมาที่สุด
ครับ แต่เรื่องราวในวันนี้มันแสดงให้เห็นอีกเส้นทางหนึ่ง คำถามของผมก็คือ นอกจากการบริจาคแล้ว ในชุมชนของเรา ในหมู่บ้านของเรา หรือแม้กระทั่งในกลุ่มเพื่อนของเราเอง มีพลังหรือทักษะอะไรที่ซ่อนอยู่บ้าง ที่เราอาจไม่เคยนึกถึง แต่สามารถนำมันมาใช้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นได้ เหมือนกับที่โรงเรียนแห่งนี้ ใช้พลังแห่งเสียงเพลง และศิลปะในครั้งนี้ บางทีคำตอบอาจจะเป็นทักษะการทำอาหาร การซ่อมแซม การเล่านิทาน หรืออะไรก็ได้ที่อยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดครับ
เสียงนี้ที่ดังพี่จ๋าจงฟังเสียงเรียมไงเล่าเป็นเสียงของเรียมคนเก่า